สวัสดีครับที่นี่ส่งเสริมฟาร์มวัวชนแดนใต้นครศรีธรรมราชนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางมาตามเส้นยุทธศาสตร์ สนามกีฬาชนโคเขาพีดีทุ่งสงใช้เวลาสิบกว่านาทีนะครับ ใช้เวลาเดินทางสิบกว่านาทีระยะทางสิบกว่ากิโลเมตรวันนี้มีคุณพิเทพ นะครับและก็พี่ๆอีกสองท่านนะครับ ที่เดินทางมาจาก ที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับแล้วติดตามช่องทางไหน ที่ได้รู้จักพันธุกรรมของทางฟาร์มและได้เลือก ซื้อลูกวัวตัวนี้ของทางฟาร์มนะครับคุณพี่เทพเดินทางมาจาก อำเภอจังหวัดไหนครับ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งใจมาเลยนะครับเพื่อเจาะจงมาเลือกซื้อพันธุกรรมของทางฟาร์ม พี่เทพ รู้จักส่งเสริมฟาร์มวัวชนแดนใต้จากช่องช่องทางไหนครับ
หลายช่องทางครับทางเฟซทาง ไลน์ทาง ติ๊กต็อก ครับ ชอบสายพันธุ์สายพันธุกรรมครับ
ครับ เคยเห็นผลงานทางช่องทีวีทาง ลูกของทางฟาร์มในทีวีบ้างไหมครับ หรือหลายตัวหรือเคยเห็นตัวไหนบ้างครับ
เห็นแล้วหลายตัวแต่ว่าที่เห็นจะจะวันนั้นที่เสาธง ลังสาดสิงห์นักล่า
ครับ ลังสัตว์สิงห์นักล่าครับ
กับ ขาวเพชรแพรวพราว
ขาวเพชรแพรวพราวครับ ในช่วงระยะหลังนะครับหลายตัวสนามเสาธงสนามทุ่งสงและหลายสนามในภาคใต้นะครับแต่ทางสนามภาคเหนือที่เคยชนะหลายตัวนะครับหกเจ็ดตัวทางสนามภาคเหนือบางทีก็ยังไม่มีการถ่ายทอดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับและก็ขอบพระคุณคุณพี่เทพพร้อมพี่ๆทีมงานนะครับที่เดินทางจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ครับผม
ที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับกับส่งเสริมฟาร์มวัวชนใต้นะครับตัวนี้นะครับฝาก เอฟ ซี หาดใหญ่สงขลา และพี่น้องชาวใต้ติดตามจากคุณพี่เทพด้วยนะครับเป็นผลผลิตฟาร์มแท้จากฟาร์มครับ
ครับขอบคุณมาก